มาเปรียบเทียบผักกุ่มสองชนิดกันค่ะทุกคน ลักษณะดอกของผักกุ่มสองชนิด อันนี้ชนิดที่เรานิยมกินคือผักกุ่มปลายแหลม อันนี้เป็นชนิดเอ่อผักกุ่มปลายมน หมายถึงว่าใบของเขาอะค่ะ ใบของเจ้านี่เอ่อปลายใบจะมน เจ้านี่ปลายใบจะแหลม จะมีความคล้ายกันมาก เนี่ยค่ะ ช่อดอก อันนี้เป็นตาที่แตกออกมา แล้วก็จะมีใบออกมาหน่อยนึง แล้วก็ออกมาเป็นดอกแบบนี้นะคะ ลักษณะดอกก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ที่เราเห็นบ่อยๆ แล้วก็นิยมกินกัน แล้วก็อร่อยมาก ส่วนอันนี้เป็นผักกุ่มเล็ก ผักกุ่มเอ่อผักกุ่มเอ่อปลายใบมน ความลักษณะการแทงตาออกดอกก็เหมือนกันเลยค่ะกับผักกุ่มปลายแหลม สีก็จะออกเข้มกว่านิดนึง การออกดอกก็คล้ายกันมาก การเรียงช่อดอก การทำกันเป็นช่อดอกก็คล้ายกันมากค่ะ แล้วก็กินได้ทั้งสองชนิดค่ะทุกคน ผักสองอย่างนี้กำลังแข่งกันออกค่ะ ถ้าใครจะลองกินดูแล้วก็ออกไปเก็บก็ให้ออกไปเก็บช่วงนี้ค่ะ เพราะว่าต้นพืชเนี่ยเร็วมาก เขาจะแข่งกันออกดอกอีกหน่อยก็เขียวแล้วค่ะ อีกหน่อยก็ซัมเมอร์ แล้วก็ใบพืชก็จะเขียวแล้วก็ไม่อ่อนไม่กรอบเรากินไม่ได้แล้วเราก็ต้องกินอย่างอื่นไปพอซัมเมอร์มานะคะ อันนี้ผักกุ่มปลายแหลมนี่ก็จะมีสองสีค่ะ มีทั้งสีขาว เราเรียกสีขาว มีทั้งสีแดง มีทั้งสีแดงนะคะ แล้วก็สีเขียว ขาวกับแดงแล้วกันเรียกขาวกับแดง หรือเอ่อเขียวกับแดงอะไรก็ว่าไป อันนี้ก็คือผักกุ่มปลายใบแหลมค่ะ ลักษณะผักกุ่มปลายใบแหลมนะคะ อันนี้เป็นผักกุ่มปลายใบมน ผักกุ่มทุ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ผักกุ่มทั้งสองชนิดนี้ กินทั้งกินได้ทั้งสองชนิด ชื่อภาษาเยอรมันอันนี้เป็น Spitzahorn อันนี้เป็น Feldahorn กินได้ทั้งสองอย่างค่ะ อย่าลืมออกไปเก็บกันนะคะทุกคน